ตา
ชื่อรัชตา
อ่าไม่ทีเคไปไหนอ่ะไม่ต้องเขียนไม่ทีเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ้าวว่าไปปัญหาคืออะไร
อ่า
ชื่อนามสกุล
ชื่อรัชตาปนานิธิสกรค่ะ
ปัญหาคืออะไร
เอ่อจริงๆชีวิตค่ะปัญหาชีวิตเลยค่ะทุกอย่างเลยค่ะทั้งการงาน
ทุกอย่างการงาน
การงานการเงินครอบครัวแล้วก็ความรักค่ะ
การงานการเงินครอบครัวความรักสุขภาพ
สุขภาพเอ่อเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
เป็นโรคซึมเศร้าอ่าคำถามหลักก็คือเกิดจาก
มีเด็กก็บอกเลย
มีค่ะ
ใครเพราะอะไร
บอกเลยไม่ต้องให้ท่านถามหรอกเสียเวลา
ท่านเทวดาโปรดบอกด้วย
ท่านเอ๋ยมีเด็กด้วยหรือเปล่า
เห็นไหมไม่ต้องให้ท่านถามหรอก
มีค่ะ
ทำไมมันเศร้าหนักหนา จิตใจห่อเหี่ยวหดเลยค่ะ ไม่เป็นอันกินอันนอนเลยค่ะ มันไม่เป็นอันทำมาหากิน จิตใจมันสิ้นลงอย่างไรเล่าเอ๋ย
อ่าก็เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วไง ซึมเศร้าเพราะเขาหรือซึมเศร้าเพราะเด็ก
ถ้ามีเด็กก็คงไม่แคล้วกัน ซึมเศร้าเพราะดวงวิญญาณนั่น เด็กมีมากมายหรือไงกัน มีกี่คนนั้นไหนกล่าวมาท
กี่คนีจ๊ะ
สองค่ะ
สองที่รู้
มีกุมารบ้างไหมเล่า
บอกไปเลยเพศ
มี
เอ๋ย
บอกเพศ
มีค่ะมีค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าไปนะไปแล้วหรือยังอะค่ะเคยเคยเคย
อ่าบอกเลย
อ่าเอาเอาเอางี้เอาว่ามีก่อนไปหรือไปยังไม่ไปไม่รู้
รับมาเลี้ยงอยู่ค่ะ
มีกี่อัน
อ่ารับมาสองค่ะ
กุมารสองเด็กสองอืม
เอ้านั่นสิ เห็นมาด้วยกันนั่นน่ะนะ จึงถามไข้ควรกันแหละคราว่ามีไหมหนานางเอ๋ย
ก็สี่ไง
ค่ะ
อ่า ตกลงมีสี่ตรงสี่
ใช่แล้วท่านเอ๋ย จะเฉลยหรืออย่างไรเล่า
เฉลยเลย
งั้นถามนางก่อนให้เข้าใจ หญิงหรือชายลูกเจ้านั่นหนา
หนูสัมผัสได้ว่าเป็นว่าน่าจะเป็นหญิงคนชายคนค่ะ
หนึ่งหญิงหนึ่งชาย กุมารก็เป็นชายอยู่แล้ว เออ
ใช่แล้วท่านครา นี่แหละหนานั่นแลหญิงชายเอ๋ย
หญิงชายกับชายชาย รวมเป็นสามชายหนึ่งหญิง
และพร้อมจะเฉลยหรือเปล่าเล่า หรือตัวเจ้าจะยังไงกันเล่าหนา
จะเคลียร์หรือเปล่าคดีนี้
อ่าค่ะ
ทั้งหมดกี่วันถ้าจะต้องเคลียร์
ทั้งหมดกี่วันใช่ไหมเอ่ย ให้รู้เลยสี่สิบวันนั่นแล
สี่สิบวันโอเคไหม
ค่ะ
ยอมเริ่มได้เมื่อไหร่
ยอม
วันนี้เลยค่ะ
เริ่มเลยครับ
สตาร์ทเลยวันนี้มาพร้อมความพร้อมเลย อ่ากรณีก็เอาเรื่องอาหารการกินเลย อ่า ตัวจริงเสียงจริงมาเลย แท้เทียมไส้นอกไส้
มานั่งรอตั้งนานทั้งวันเลยเนี่ย หลับไปไม่รู้กี่รอบแล้ว
เอาไส้หรือนอกไส้
ในไส้
ในไส้ลูกแท้
แล้วหนูก็จะกินขนมยัดไส้ด้วย
หญิง เอ่อหญิงชายก่อน
หญิงค่ะ
หญิงอ่าหญิงเป็นพี่โต
ชื่อ
ค่ะหนูชื่อน้องมุกค่ะ
อ๋อน้องมุก
นะโม
หนูชื่อน้องมุกแล้วไปน้ำโมได้ไงเนี่ย
นะโมพี่โต
น้องมุกครับน้องมุก น้องมุกมุกมุกครับ
มุกครับ มุกมุกครับ
มุก
ละมุก
มุก
มุก
หนูชื่อน้องมุกไม่ใช่น้ำโม
มุก
อ๋อ น้องมุกอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย
หลวงพ่อตั้งใหม่
อุตส่าห์ปลื้มในชื่อนี้ว่าชื่อน้องมุกอะ
น้องมุกคือพี่โตเป็นสาว
อ่าครับ แล้วน้องชายชื่ออะไร
น้องชายชื่ออะไร
น้องชายเหรอคะ ชื่อฉัดชัยค่ะ
ชัดชัยอ่า และอีกสองกุมาร
ไอ้กุมารสองตัวนั่นนะคะหลวงตา
ใช่สองตัวมันชื่ออะไร
อืมหลวงตาตั้งให้หน่อยแล้วกันค่ะ
ตั้งให้มันชื่ออะไรดีวะ
จริงๆเขามีชื่อมาจากที่วัดอะค่ะ
อ่ะเพชรทองไปเลยง่ายๆขี้เกียจฟังละ
อ่า
ตามนี้
ได้ค่ะ
เอาเริ่มเลย กินอะไรบ้าง
เริ่มเลย กินเลยค่ะ ไข่ยัดไส้ ขนมยัดไส้ ขนมใส่ไส้
อ๋อ
เออ
เอาลูกในไส้
ขนม
กดไม่ทันเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขนม
พูดไป
ขนมใส่ไส้แล้วอะไรอีกนะ
ไอ้นั่นน่ะสาคูไส้หมูก็ชอบค่ะ
สาคูไส้หมูสาคูไส้หมู
ไข่ยัดไส้ขนม
ค่ะ
อ่า
อร่อยนะหลวงตา
ขนมใส่ไส้แล้วอะไรนะ
อ่าดีดีดี
ขนมใส่ไส้ทั้งนั้นเลยมีไส้หมดเลย
ไข่
แล้วก็ผัดไทยก็ได้ค่ะ
ไข่ยัดไส้ สองเองเหรอ
อ่าผัดไทยด้วย
ค่ะ
ไทย
เอา
ไทยสาคูไส้หมู
อ่า
ไก่ทอดก็เอานะคะ
สาคู
โอ้โหไก่ทอด
ไส้กรอกฮอทดอกก็กินค่ะ
ไส้กรอกไส้ฮอทดอก
ที่มีชีสหน่อยอะค่ะหลวงตา
จดทันอยู่
ไส้
ไส้กรอก
แล้วอ่าตอนนี้ยังทันอยู่
แล้วก็ชีส
ไส้กรอกชีส
เนี่ยมันฝรั่งทอดก็อร่อยนะคะ
ไส้กรอกชีส
มันฝรั่งทอด
ฝรั่งทอด
ค่ะมันฝรั่งทอดอะ
มันฝรั่งทอดอ่า
เฟรนช์ฟราย
ใช่ มันฝรั่งทอดเบอร์เกอร์ไก่ทอดนะคะ
เบอร์เกอร์ไก่ทอด
ไก่ทอด
เบอร์เกอร์ไก่ด้วยโอ้
อ่าอ่าอ่าจดจดตามนี้
เบอร์เกอร์
จบรายการอาหารขนมน้ำอะไร
กินน้ำปั่นค่ะ
น้ำปั่นน้ำอะไร
ชาเขียวปั่นโกโก้ปั่น
ชาเขียว
อ่า
เนี่ยค่ะ
โกโก้
แล้ว
กินได้หมดเลยค่ะ
อ่าแล้ว ทั้งหลายสี่ปั่นตามนี้
ได้ค่ะ
ต่อไปเสื้อผ้าเอาอะไร
จะผ้าเอาค่ะ
เอาอะไรลูก
โน้ตสายเดี่ยวก็ได้ค่ะ
สายเดี่ยว
หญิงน้องมุกสายเดียว
ค่ะ
และผู้ชาย
สายเดี่ยวกางเกงยีนนะคะ สายเดี่ยวตัวสั้นๆเอวลอยๆหน่อยให้เห็นสะดือหน่อยอะค่ะ
อันนี้ นี่น้องมุกก่อนใช่ไหม
ใช่น้องมุกค่ะ
กางเกงยีน
ค่ะ
สายเดียวเอวลอย
ค่ะ เอวลอยค่ะ
อ่าจบ
รองเท้าด้วยค่ะ
รองเท้าตอมชุดเพอรู้เปล่า
รองเท้ารองเท้าอ่า
ค่ะ
ฟังอยู่ป่ะ
ฟังอยู่ค่ะ
อ่าฟังอยู่อ่าผู้ชายเอาอะไรสามคน
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายก็เอาเสื้อยืดนะคะหลวงตา
เสื้อยืดอ่าต่อไป
เสื้อยืดกางเกงค่ะ
กางเกง
ผู้ชายก็สามคนสามชุดไง
อ่าสามคนสามชุดอ่าตามนี้
ใช่ เสื้อยืดเสื้อการ์ตูนเสื้อเด็กอะ
อ่ารองเท้าด้วยห้าขวบนะ
รองเท้าด้วย
ที่ขนาดแล้วต่อไปปล่อยสัตว์อะไร
ไปค่ะ
อะไรล่ะ
ไปหาขมสี่โล
หอยสี่
ปลาหมอสิบตัว
ปลาหมอสี่
สองสี่หมอสี่
หอยขมสี่โล ต่อไป
ปลาหมอสิบ
ปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัวพอค่ะ
ปลาไหลสิบตัว
อ่าไหลสิบ
หมอ
หมอสิบ
เนี่ยชีวิตจะได้ลื่นไหล
หมอ
เลื้อยละเอ่อเอ่อว่าย
ได้ ไอ้ขมจะได้หายคืนขมและทมปลาหมอก็จะหาเงินทองมาหน่อย
ใช้ได้ อ้าว
สังฆทานไหมครับ
เสื้อผ้ามีแล้ว ปล่อยสัตว์แล้วสังฆทานหนึ่งชุด
หนึ่งชุดเหรอสี่คน
หนึ่งชุดสี่คนโอเคป่ะ
น้อยนะ
อ่าสองชุดสองชุดอ่าอ่าดอกไม้ธูปเทียนสี่เริ่มวันนี้เลยก็ยาวไปเลย จบไปได้เลยน้องมุก มีอะไร
ค่ะ ไม่มีค่ะ
สาธุโชคดีไปเลย
แต่ว่าของเล่นยังไม่ได้อะค่ะ
เออของเล่นเหรอ
ของเล่นด้วยเหรอ
ของ
ค่ะ
เอาเอาอะไรบอกมา
เอาตุ๊กตาบ้าง เอาลูกบอลบ้าง เอาปืนบ้าง
อืม
เออ
ตุ๊กต
เอา
ตา
า
ตุ๊ก
ตะเกียบด้วยค่ะ
ปืนลูกบอล
ลูกบอล
เอาเลยนะ
ตะเกียบ
ตะเกียบอะ
ตะเกียบ
ตะเกียบเอ้ย
เอาไปทำอะไร
เอาเอามากินข้าวไง
อ่าอ่าอ่า
มากิน
อ๋อ
อ่าอ่า
ไข่ยัดไส้ไง กินผัดไทยไง
อ๋อตะเกียบ เครื่องมืออุปกรณ์การกิน อ่า ตะเกียบสี่ชุดตามนี้ จบ เชิญไปได้น้องมุก
ได้หลวงตา
สีนะ
หนูจะถาม
อ่าถามเลย
อ่า จบแล้ว